อาจารย์คะคำว่านาคเนี่ยคืออะไรคะ
คือถ้าเราเอ่ยถึงคำว่านาคนะคะ ส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงคำว่างูนะคะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของคำว่านาคเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันใหม่แล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนาคเนี่ยเป็นภูมิเทวดา นะคะ ที่มี สามารถที่จะ ต้องบอกว่าเป็นภูมิเทวดากึ่งเดรัจฉาน
ค่ะ
นะคะ ก็คืออยู่ในจัตุมหาราช
อืมค่ะ
สังกัดวิรูปักเข
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะบอกได้ว่านาคไม่มีในเมืองมนุษย์
อืม
แต่นาคอยู่ในภูมิของเทวดากึ่งเดรัจฉาน ที่กายเนี่ยจะอยู่ระหว่างละเอียดกับหยาบนะ ส่วนที่หยาบเนี่ยสามารถนะที่จะปรากฏนะตามที่เราทราบในพุทธศาสนานะคะ แต่ก็ไม่สามารถจะมา ทำให้มนุษย์ทั่วๆไป จะเห็นได้ แล้วก็ออกมาเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ว่าเป็นงูเป็นปลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือแยกจำแนกออกอย่างนั้นไม่ได้อะค่ะ
อืม เราก็สงสัยกันนะคะว่าสัตว์ตัวยาวคล้ายงูแต่ว่าเราเรียกกันคนละภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
คืออย่างเทวดาเนี่ยเราก็ อนุมานเอาว่าเทวดาเนี่ยก็มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็มีรูปร่าง เหมือนเทวดา ถ้าบอกสวยว่าสวยเหมือนนางฟ้าเหมือนเทวดา
ค่ะ
คือจะปลาก็ดีงูก็ดีเราก็อนุมานว่าเป็นกลุ่มของนาคเพราะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันตามที่รับรู้กันมา
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรียกภาษาต่างๆกันมันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้าอยู่ในเรื่องของพุทธศาสนายังจัดอยู่ว่าเป็นเดรัจฉาน แต่ว่านาคไม่ใช่เดรัจฉาน แต่เป็นภูมิเทวดาที่มีความประณีตกึ่งความหยาบนะคะ แล้วก็มีภูมิของเทวดา ผสมผสานกับภูมิเดรัจฉาน
อืมถ้าอย่างงั้นเราจะถือว่าเป็นเรื่องสากลหรือเปล่าคะ
ถือว่าสากลไหม ถ้าเราพูดถึงว่า มีงูมีนาคหรือจะแล้วแต่จะเรียกกันไปนะ บัญญัติศัพท์ขึ้นมาเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นสากล แต่ถ้าบอกว่านาคเป็นบริวารของวิรูปักเข จัดอยู่ในเทวดากลุ่มหนึ่ง อันนี้ไม่สากลแล้วค่ะ เป็นเรื่องของศาสนา
อืมถ้าอย่างงั้นจะขอเรียนเชิญอาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับนาคในคัมภีร์ทางพุทธศาสนานิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ คือนาคนี่ปรากฏนะคะในนิทานชาดกนะคะ คือพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นจำเปยะมีอยู่ชาติหนึ่งนะคะ ซึ่งจำเปยะนี่จะมีเรื่องราวคล้ายๆกับภูริทัตชาดกนะคะ ภูริทัตนี่เป็นหนึ่งในทศชาติ หมายความว่าบารมีของพุทธองค์เนี่ยได้บำเพ็ญเต็มแล้ว แล้วก็มาถึงความเป็นพระภูริทัต ก็คือความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสของภูมิหนึ่งที่เรียกว่านาคนะคะ แล้วก็มาปะปนกับมนุษย์ แล้วก็เลยทำให้ เรียกว่า คืออดทนเพื่อรักษาศีล
ค่ะ
ไม่ฆ่าสัตว์นะเพราะนาคนี่จะดุร้ายที่สุด ส่วนย้อนกลับไปจำเปยะก็คล้ายๆกันนะคะแต่อาจจะบารมียังอ่อนอยู่อันนั้นคือปรากฏในนิทานชาดกและมีอีกหลายๆตอนทีเดียวนะคะที่เอ่ยถึงนาค แต่พอมาสมัยที่พุทธองค์ได้ตรัสรู้พิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ปรากฏขึ้นมา2ตอนที่ชัดเจนนะคะคือก่อนที่พุทธองค์จะตรัสรู้ได้อธิษฐานจิต
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ให้ถาดลอยน้ำ
ค่ะ
นะแล้วถาดนั้นตกลงไปเนี่ยไปกระทบ1คลิกนะกับมหาการซึ่งเป็นนาคนะคะก็หลับมาในภัทรกัปนี้หลับมาตลอดนะคะ และหลังจากที่พุทธองค์ตรัสรู้แล้วเสวยวิมุตตินะคะก็คือใคร่ครวญพินิจพิจารณาเสวยปิติในธรรม ในวันที่7นะก็มีพญานาคนามว่ามุจลิน
ค่ะ
นะก็มาแผ่ปกว่ามีฝนโปรยมาน้อยๆนะคะพญานาคก็มาปกป้อง
ค่ะ
นะคะก็ปรากฏอยู่2ครั้ง อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่พุทธองค์เนี่ยทรงเทศนาโปรดนะคะแล้วก็มีนาคมานพมาฟังธรรมแล้วก็ขอบวช นะหลังจากที่พุทธองค์ตรัสถามว่าเป็นเดรัจฉานหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นาคก็กลายร่างนะคะมานพก็กลายร่างเป็นนาค
ค่ะ
ก็มีความเสียใจนะคะก็เลยขอพรจากพุทธองค์ว่า คืออะไรเป็นผู้ขอเป็นผู้รักษาพุทธศาสนา
ค่ะ
และก่อนบวชขอให้เรียกว่านาคเพราะว่านาคมานพนี้เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะบวช
ค่ะ
นะแต่ความที่ว่าอยู่ในภูมิเดรัจฉานกึ่งเดรัจฉาน เดรัจฉานแปลว่าไปทางขวางเพราะการนั่งสมาธิเนี่ยนอนสมาธิไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นการบรรลุมรรคผลเนี่ยจึงเป็นไปไม่ได้สำหรับอีกภูมิหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเหมือนกับเสวยบาปอยู่ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะเป็นภูมิที่มีอุปนิสัยของการบรรลุธรรม อันนี้คือปรากฏในพุทธศาสนา
ค่ะ
ดังนั้นเราจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านาคไม่ได้มีจริงเพียงแต่ว่าเป็นอีกภูมิหนึ่งไม่ใช่เป็นภูมิที่จะปรากฏให้ได้เห็นทั่วๆไปท่านเองค่ะ
เพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะถึงได้เห็นเรื่องราวของนาคมากมายที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาของเราอะค่ะ
คือเราเอาง่ายๆนะคะแม้วัดโบสถ์นะบันไดนาคนะคะคือจะมีสัญลักษณ์ของนาคอยู่อาจจะเป็นคตินะคะมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วว่า1นะคะนาคเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาอย่างนาคแผ่พังแพนเนี่ยปกพระพุทธองค์นะคะและครั้งที่2คือนาคอยากจะบวช
ค่ะ ค่ะ
เป็นนาคที่บำเพ็ญบารมีคืออยากจะบวชคือถึงพร้อมแล้วด้วยจิต นะคะที่รักธรรมแต่ว่าบวชไม่ได้ก็ขอพรพระพุทธเจ้าว่า คนที่ก่อนที่จะบวชบรรพชาอุปสมบทให้เรียกว่านาค ดังนั้นเนี่ยนาคก็เลยอยู่คู่กับพุทธศาสนานับแต่นั้นมานะคะคือพอ
ค่ะ
สมมุติสงฆ์เนี่ยแล้วก่อนที่จะบวชเนี่ยต้องเรียกว่านาคก่อนอย่างน้อยเนี่ยนาคต้องได้บุญได้กุศลก่อน
ค่ะ
นาคเป็นผู้ปลกพุทธศาสนาความหมายก็คือขึ้นบันไดนาคนะคะวัดก็จะมีหลังคาที่เป็นนาคนั่นคือปลกพุทธศาสนา เหมือนกับพญานาคมุจลินที่ปกพระพุทธองค์ปกป้องอะค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าพระพุทธองค์ของเราก็เคยเสวยพระชาติเป็นนาคใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นพระโพธิสัตว์นะคะเสวยหลายชาติทีเดียวนะคะ คือแต่ที่ชัดๆคือชาติจำเปยยะกับภูริทัต
ค่ะ
แต่มีชาติอื่นๆที่เกี่ยวพันนะคือก็มีอยู่ชาติหนึ่งพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นพระดาบสนะแล้วก็มีน้องชายเป็นพระดาบสเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วน้องเนี่ยก็สนิทสนมกับนาคขึ้นมาเล่นมากอดรัด
ค่ะ
พระดาบสผู้น้องเนี่ยนะกลัวนาคอะค่ะถึงจะสนิทสนมก็ผายผอมลง
ค่ะ อืม
นะคะ ชาดกเรื่องนั้นเอ่ยถึงเรื่องนาคที่เข้ามาปะปนกับมนุษย์
ค่ะ
นะคะคือก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะ
อย่างนี้เรียกได้ว่าสามารถบรรลุธรรมได้หรือเปล่าคะ
อย่างที่ได้บอกไปนะคะคือการบรรลุธรรมเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในเดรัจฉานภูมิหรือผู้ที่เป็นไปทางขวางนะคะ การบรรลุธรรมจะต้องมี ภูมิที่เหมาะสม
ค่ะ
นะคะมีบารมีที่เหมาะสมที่มีการบำเพ็ญเพียรมีการอธิษฐานมีการภาวนา ได้บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งเป็นผู้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครเป็นผู้ยังให้ศาสนานั้นเกิดความศรัทธา
ค่ะ
ดังนั้นเดรัจฉานภูมิไม่อาจจะบรรลุธรรมได้เพราะว่ายังเสวยบาปอยู่
ก็คือเป็นการมาบำเพ็ญ
ค่ะ
ในชาติหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทำกรรมอะไรมาคะถึงได้ไปเกิดเป็นนาคอะค่ะอาจารย์
อันนี้ปรากฏในคัมภีร์พุทธเหมือนกันนะคะว่า มีพระภิกษุสงฆ์นะรูปหนึ่งนะออกไปธุดงค์นะคะแล้วก็ต้องการเรียกว่าปลีกวิเวกแสวงหาความสันโดษ ก็นั่งเรือไปที่เกาะนะที่พอใกล้จะถึงเกาะเนี่ยก็มือละน้ำก็ไปโดนสาหร่ายโดนหญ้านะคะก็ดึงติดมือมา ทีนี้ ในพระวินัยเนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่าพลากพูดตะคามคือพืชสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าหากว่าพลากพูดตะคามเนี่ยปรับอาบัตินะจะต้องมีการปลงอาบัติทีนี้พระสงฆ์พระภิกษุนี้ไม่สามารถจะปลงอาบัติที่ใดได้
ค่ะ
พอตายไปก็เลยเกิดเป็นนาคอันนี้ข้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่ทำบุญแล้วโกรธนะโกรธแล้วก็คอยดุด่าว่ากล่าวคือโกรธมีโทสะอยู่เสมอๆนะคะคือเกินความเป็นยักษ์นะคือบอกว่าเป็นเทวดาแล้วก็ไปเป็น เทวดาแล้วก็หน้าเป็นยักษ์อันนี้คือโกรธนะคะหน้าหงิกหน้างอตลอดแต่โกรธด้วยอารมณ์แล้วก็อาจจะแบบด่าว่าคนอื่นนะโกรธและแสดงออกพร้อมทั้งกายวาจาและใจ
ค่ะ
อย่างนี้จะเกิดเป็นนาคนาคเทวดา
ค่ะ
ค่ะ
มีโทสะใช่ไหมคะ
มีโทสะ
อาจารย์คะตามประวัติเนี่ยเราจะได้ยินว่านาคเนี่ยเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาแต่เรา ไม่เคยได้ยินว่านาคจะเป็นผู้ให้โชคให้ลาภอะค่ะแล้วเราควรจะระลึกถึงนาคในลักษณะใดดีคะ
ถ้าพูดถึงคำว่าให้โชคให้ลาภเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเทพองค์ไหนที่ให้โชคให้ลาภนะคะนี่เป็นความเข้าใจผิดที่ว่า ไหว้แล้วนะคะแล้วก็ขอแล้วก็จะได้โชคได้ลาภความจริงแล้วโชคลาภจะมาจากบารมีทาน
ค่ะ
นะคือผลของการให้ทานอันนี้โชคลาภก็จะมาถึงตน นั้นบุคคลทั้งหลายเนี่ยถ้าขอโดยที่ไม่เคยทำทานเลยเนี่ยโชคลาภก็คงจะยากนะคะแต่สำหรับการบูชาพญานาคนะคะ คือเราต้องใช้ว่าการบูชาเทวดาที่มีเทวธรรมเทวดาเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติหิริโอตตัปปะ คือมีความสะดุ้ง และเกรงกลัวละอายต่อการกระทำบาปโดยชาติโดยตระกูลและ ไม่อยากให้คนทั้งหลายตำหนิติเตียนอันนี้เป็นคุณสมบัติของเทวดาผู้ที่จะไปเกิดเป็นเทวดาได้นะคะ โดยนาคเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคยทำกรรมมาแต่มีคุณสมบัติของเทวธรรมอยู่
ค่ะ
จึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นจตุมหาราชแล้วก็อยู่ในความดูแลของท้าววิรูปักเข
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่ากลุ่มของนาคนะคะก็คือจตุมหาราชที่จะมี4นะคะก็จะมีนกนะวิรุณปักนะวิรูปักเขนาคทัตตรสนะคะก็คือเป็นคนทันและกุมภกันนี่ก็เป็นยักษ์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะแต่ทำบุญที่ด้วยอารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะ พวกที่เพลิดเพลินนะก่อนจะทำบุญต้องร้องรำทำเพลงก็จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็น อยู่ในกลุ่มของท้าวทัตตรสนะคะพวกที่ทำบุญไปโกรธไปหน้าหงิกหน้างอไม่ยิ้มเลยนะทำบุญไปแล้วก็หน้างอหน้าเฉยๆเงี้ยก็จะไปอยู่ในกลุ่มยักษ์นะคะทำบุญไปแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมก็นอนเลื้อยไปด้วยอะไรเงี้ยนะก็จะไปเกิดเป็นกลุ่มนาค
ค่ะ
นะหรือภาคภูตคาม ถ้าทำบุญไปแล้วก็พูดนินทาไปด้วยไหว้พระไปด้วยก็นินทาจุกจิกจุกจิกจิกไปด้วยนะคะก็ไปเกิดเป็นเทวดาหน้าเป็นนกวิรูปัก
ต้องระวังนะคะรู้สึกว่าหลายข้อเลยที่ตัวเองมีอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะทีนี้ถ้าหากว่าเวลาเราทำบุญเราก็อย่าไปนึกถึงตรงกรรม
ค่ะ
เราก็นึกถึงว่า พญานาคเนี่ยทำบุญแล้วก็เตือนตนเองว่าเราเนี่ยเวลาทำสมาธิ อย่าหลับ นะหลับแล้วก็เลื้อยไปขอนอนสมาธิดีกว่าแล้วก็นอนลงไปแล้วก็นอนสมาธินะ เราก็ตั้งใจที่จะไหว้พระกราบบูชาพญานาคด้วยความเคารพว่าเป็นผู้ที่มีเทวธรรม เป็นผู้รักษาพุทธศาสนา มีบุญกุศลอย่างมาก ในบวรพุทธศาสนานี้สืบต่อมาถึง 5,000 ปี อานิสงส์อันนี้จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืน นะคะ ส่วนที่ว่า เป็นลาภเป็นผลเนี่ยมาจากที่ว่าพญานาคเป็นผู้รักษาแผ่นดินด้วยนะคะเป็นผู้รักษาทรัพย์สินที่อยู่ภายใต้ในโลกนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้มีในไตรภูมิพระร่วงนะคะดังนั้นก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าพญานาคเอื้อเอ็นดูใครก็จะชี้ทางสมบัติให้
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องเล่าแต่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาบูชาพญานาคก็อย่าไปหวังผลว่าจะประทานลาภผลอะไรมาให้
ค่ะ
นะคะแค่ว่าพญานาคเป็นผู้สืบพุทธศาสนา บุญอันนั้นน่ะนะเราก็เหมือนกับเดินตามรักษาพุทธศาสนาเราจะอายุยืนค่ะ
อาจารย์คะผู้ที่เฝ้าทรัพย์ของปู่โสมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นงูสีดำและที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าพญานาคก็เป็นผู้เฝ้ารักษาทรัพย์ไว้ใช่ไหมคะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
คือจริงๆที่บอกว่านาคเป็นผู้รักษาแผ่นดินทรัพย์แผ่นดินทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เฝ้าทรัพย์นะคะคือการเฝ้าทรัพย์หรือว่าหวงแหนเป็นเจ้าของไปเกิดเป็นเดรัจฉานเฝ้าทรัพย์
อืม ค่ะ
แต่นาคเป็นเจ้าของทรัพย์ทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
นะเพราะว่านาคอยู่ในภูมิเทวดา เสมือนหนึ่งนะคะนาคเป็นอากาศเทวดานะแต่งูที่ไป เฝ้าทรัพย์เนี่ยเป็นผู้ที่หวงแหนทรัพย์แล้วไปเกิดเป็นเดรัจฉานคนละภูมิกันนะคะนาคเป็นภูมิเทวดา
อืม ค่ะ ค่ะ
งูทั้งหลายที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เป็นภูมิเดรัจฉานค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราบอก เราเนี่ยชอบพญานาคนะแต่กลัวงูงูกับนาคเหมือนกันหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
ค่ะ อืม
งูก็คืองูอะค่ะคือเดรัจฉานคือผู้ที่พูดนี่ยังกลัวเลยนะเสียวๆขาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เป็นเหมือนบริวารซึ่งกันและกันหรือเปล่าคะ
คือถ้าเราจะบอกว่าเป็นเหมือนบริวารซึ่งกันและกันไหม ไม่น่าจะใช่นะคะแต่ กลัวกันได้อะค่ะ
อืม
นะคะกลัวกันได้แต่ว่าเหมือนกับงูจงอางเนี่ยนะงูเล็กๆก็ต้องกลัวงูจงอางใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ไส้เดือนทั้งหลายก็ต้องกลัวสัตว์ที่ใหญ่กว่ากลัวกันในลักษณะนั้นแต่ไม่ใช่ว่ากลัวเพราะว่าฉันเป็นหัวหน้าเธอคือเขาไม่อยู่ในภูมิที่จะแยกแยะออกมาได้อย่างนั้นว่าใครเป็นหัวหน้าใครเป็นอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
คือเขาไม่ใช่สัตว์ผู้ประเสริฐนะพวกงูทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะกลัวที่ว่าเอ๊ะเหมือนกันเลยแต่ดุกว่าอันนี้เราคิดแทนงูนะคะแต่จริงๆเราก็ไม่ใช่งูนะคะแต่งูกับนาค
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แม้ว่าดูเหมือนว่าเป็นตระกูลเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเราแยกภูมิกันแล้วเนี่ยเป็นที่เหมือนที่คล้ายแต่คนละภูมิ
ค่ะ ค่ะ อืม
ภูมิเทวดากับภูมิเดรัจฉาน
ค่ะ
นี่ถ้าถามถ้าเราพูดอย่างนี้เรานึกถึงเปรตนะคะ
ค่ะ
เปรตก็เหมือนมนุษย์เหมือนเทวดาเอาเปรตเป็นบริวารเราหรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ในวันนี้เราก็ได้รับความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนาคมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ